สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็เพื่อนๆที่รักฟุตบอลทั้งหลายนะครับ วิเรียกดารานะครับผู้รักษาประตูของทีมชาติกัมพูชานะครับก็พ้นมลทินเรียบร้อยแล้วนะครับ วิเรียงดารานะครับมีจังหวะที่เสียประตูให้กับสิงคโปร์แบบง่ายๆถึง2จังหวะนะครับก็เลยเกิดคำถามจากแฟนฟุตบอลในอาเซียนว่า2จังหวะนี้ทางผู้รักษาประตูของกัมพูชาเนี่ยครับมีโอกาสที่จะรับงานหรือว่าล้มบอลหรือเปล่านะครับโดยเกมนี้นะครับเกิดขึ้นในศึกฟุตบอลอาเซียนคัพนะครับปี 2024 นะครับระหว่างสิงคโปร์กับทางกัมพูชานะครับโดยล่าสุดนะครับสหพันธ์ฟุตบอลกัมพูชานะครับออกแถลงถึงกรณีตั้งข้อหาสงสัยล้มบอลของวิเรียกดารานะครับผู้รักษาประตูของทีมชาติกัมพูชานะครับหลังทำพลาดจนทีมเสียประตูในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 นะครับโดยเกมดังกล่าวนะครับนายด่านรายนี้นะครับได้เตะบอลในกรอบเขตโทษพลาดถึง2ครั้งนะครับจนทำให้เกิดเสีย2ประตูและพ่ายให้กับสิงคโปร์ไปด้วยสกอร์1-2นะครับล่าสุดทางสหพันธ์ฟุตบอลกัมพูชาได้ออกมาเปิดเผยแล้วครับว่าวิเรียกดารานะครับไม่มีความผิดและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อสงสัยในกรณีที่ล้มบอลใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาจากความผิดพลาดและเทคนิคส่วนตัวนะครับผม ช้างศึก U17 นะครับก็อุ่นเครื่องทดสอบทีมนัดแรกพบกับราชนาวีนะครับวันที่ 6 มีนาคม 2568 นะครับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีลงอุ่นเครื่องนัดแรกนะครับของการเก็บตัวที่แคมป์ Dynamic Football Camp จังหวัดสมุทรปราการเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 20 เมษายน 2568 ครับโดยการอุ่นเครื่องเกมนี้นะครับเป็นการพบกับสโมสรฟุตบอลราชนาวีจากไทยลีก 3 นะครับโดยเป็นการอุ่นเครื่องแบบ 3 ควอเตอร์นะครับและไม่มีการแจ้งผลหลังจากนี้นะครับทีมชาติไทย U17 นะครับจะเก็บตัวฝึกซ้อมแล้วก็อุ่นเครื่องอีก 2 นัดนะครับจนถึงวันที่ 14 มีนาคมที่ Dynamic Football Camp นะครับจังหวัดสมุทรปราการก่อนประกาศรายชื่อตัดอีกครับเหลือ 25 นักกีฬานะครับเดินทางไปเก็บตัวต่อที่ Aspire Academy ที่ประเทศกาตาร์เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับผม ส่วนเจ้าหนูไคลอนะครับออกมาเคลื่อนไหวนะครับหลังเจ้าตัวไม่มี1ในรายชื่อ 30 คนสุดท้ายหลังจากที่เซอร์จเด็ดนะครับจเด็ดมีลาภหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับประกาศรายชื่อ 30 นักเตะเตรียมลุยฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายนะครับทางด้านของไครอนะครับนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษของ Nottingham Forest นะครับไม่มีชื่อไปต่อในการประกาศรายชื่อ 30 คนสุดท้ายและพร้อมส่งกำลังใจช่วยเพื่อนๆร่วมทีมนะครับโดยไครอได้โพสต์แสดงความยินดีกับเพื่อนๆช้างศึก U17 ว่ายินดีด้วยกับเพื่อนเพื่อน U17 ทุกคนผมภูมิใจในตัวพวกคุณ และผมจะเชียร์เพื่อนๆนะครับผมอยากจะบอกแฟนบอลทุกคนที่ให้การสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ผมขอขอบคุณมาดามแป้งผู้จัดการและสตาฟ U17 ทุกคนสำหรับโอกาสของผมและสำหรับการดูแลผมเป็นอย่างดีนะครับเจ้าตัวก็เอาจริงๆก็น่าสงสารเหมือนกันนะก็ขอให้น้องไปพัฒนาตัวเองแล้วก็กลับมาใหม่นะครับ มาดามแป้งนะครับบุกสำนักงานฟีฟ่าด้านอินฟานติโนนะครับก็ร่วมต้อนรับนะครับนายกสมาคมนะครับฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับเดินทางไปยังสำนักงานใหญ่สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่านะครับที่เมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับลุยงานต่อนะครับไปที่ต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับเดินทางเยือนสำนักงานใหญ่สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าที่เมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2568 นะครับโดยการเดินทางไปครั้งนี้นะครับมาดามแป้งถือเป็นการเยือนครั้งแรกหรือหารือแนวทางเกี่ยวกับการพัฒนาฟุตบอลไทยนะครับโดยมีจานี่อินฟานติโนประธานฟีฟ่าและมาติอัส กามสตองนะครับให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับด้านอินฟานติโนได้กล่าวชื่นชมความสำเร็จของทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมของมาดามแป้งนะครับและก็พร้อมให้การสนับสนุนวิสัยทัศน์ในการพัฒนาฟุตบอลไทยเป็นความยินดีของผมที่ได้พบคุณนวลพรรณล่ำซำประธานสมาคมฟุตบอลของประเทศไทยที่สำนักงานของฟีฟ่าวันนี้ช้างศึกประสบความสำเร็จอย่างมากภายใต้การเป็นผู้นำของเธอและพวกเราที่ฟีฟ่าก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะสนับสนุนด้านวิสัยทัศน์ของเราเพื่อให้คำแนะนำต่อเด็กหญิงและเด็กชายในประเทศที่งดงามของเธอให้รู้จักกีฬาก็ประธานฟีฟ่าอินฟานติโนกล่าวก็ประมาณนี้นะครับผมนอกจากนี้นะครับมาดามแป้งนะครับยังได้รับเชิญให้เข้าชมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 อีกด้วยนะครับสำหรับการเยือนสำนักงานใหญ่ฟีฟ่าในครั้งนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของมาดามแป้งในการพัฒนาฟุตบอลไทยให้ก้าวขึ้นไปอีกขั้นนะครับและสร้างความสัมพันธ์อันดีกับองค์กรระดับโลกอย่างฟีฟ่านะครับเรามาปิดท้ายด้วยอันดับ Ranking FIFA ของฟุตบอลหญิงกันบ้างดีกว่านะครับฟุตบอลหญิงนะครับรั้งอันดับที่ 47 ของโลกเลยนะครับจากการประกาศ FIFA Ranking ในเดือนมีนาคม 2025 นะครับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะครับหรือ FIFA ได้ประกาศผลการจัดอันดับโลกฟุตบอลหญิง FIFA Women World Ranking นะครับประจำเดือนมีนาคม 2025 อย่างเป็นทางการนะครับโดยผลปรากฏว่าฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับรั้งอยู่อันดับที่ 47 ของโลกนะครับร่วงมา 2 อันดับนะครับจากการประกาศผลล่าสุดนะครับการเปลี่ยนแปลงอันดับครั้งนี้นะครับเกิดจากหลังการที่แข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องใน Pink Lady Cup ที่นครดูไบสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับซึ่งฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับมีผลงานก็ไม่ค่อยจะดีนะครับโดยการแพ้รัสเซียไป1-3นะครับแพ้เกาหลีใต้ไป0-4และก็เสมอกับอุซเบกิสถานไป0-0นะครับส่งผลให้คะแนนสะสมลดลงไป 5.2 คะแนนเหลือ 506.13 คะแนนนะครับสำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับรั้งอันดับอยู่ที่ 9 ของเอเชียนะครับแล้วก็มีโปรแกรมสำคัญรออยู่นะครับโดยการที่จะเรียกตัวเก็บอีกครั้งในช่วงฟีฟ่าเดือนเมษายนนี้นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมกับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2026 นะครับรอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 23 มิถุนายนถึงวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 นะครับส่วน Top 10 Women World Ranking นะครับก็อันดับ 1 ก็เป็น USA นะครับอันดับ 2 ก็เป็นสเปนนะครับอันดับ 3 เยอรมันอันดับที่ 4 เป็นอังกฤษนะครับอันดับ 5 Japan นะครับก็บวกมา 3 นะครับอันดับ 6 สวีเดนนะครับอันดับ 7 เป็นแคนาดาอันดับ 8 เป็นบราซิลอันดับ 9 นะครับเป็นเกาหลีเหนือแล้วก็อันดับที่ 10 นะครับก็เป็นเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะครับถ้าแอดพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ